ทนโรค ทนแมลง ทนแล้ง โตเร็ว ดอกใบสวย ผลโต หัวใหญ่ ใช้ได้กับพืชสวนไร่นาทุกชนิด ช่วยให้ท่านลดต้นทุน ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าสารเคมี ช่วยเพิ่มคุณภาพและผลผลิตทางการเกษตรได้ 60-95% ซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซาน คู่สีปลดหนี้เกษตรกรไทย มี 2 ขนาดเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสวนไร่นาของท่าน ขนาด 500 ซีซี ราคาเพียงคู่ละ 440 บาท ใช้กับนาข้าวได้มากถึง 10 ไร่ ขนาด 1,000 ซีซี ราคาเพียงคู่ละ 800 บาท ใช้กับนาข้าวได้มากถึง 20 ไร่ พิเศษ สมัครเป็นสมาชิกวันนี้ ท่านสามารถซื้อซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานได้ ในราคาที่ถูกกว่า คุ้มกว่า สนใจติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซาน คู่สีปลดหนี้เกษตรกรไทย ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตใช้แล้วรวย สินค้ารับประกันคุณภาพใช้กับพืชผักสวนครัว 7 วันไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสตาร์ sunshine จำกัด เพราะเราอยากให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น